หลังจากการแข่งขันฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศหรือสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันสิบ ได้ปิดฉากลงไป ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้จัดให้มีการแข่งขัน เอฟ เอ Youth Cup ลีกเยาวชนขึ้น โดยกำหนดให้ทีมสมาชิกไทยพรีเมียร์ลีกส่งทีมเยาวชนชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีร่วมฟาดแข้งในรายการนี้ ภายหลังจากการที่สโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจได้เปิดตัวอินทรีโปลิสยูไนเต็ดอะคาเดมี่อย่างเป็นทางการแล้ว จึงได้มีการเปิดคัดแข้งเพื่อเฟ้นหานักเตะระดับเยาวชนฝีเท้าสูงเข้าสู่วงการฟุตบอลอาชีพ เพื่อเตรียมปูทางสำหรับการก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ของทีมต่อไปในอนาคต และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สนามเมนสเตเดียมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นสนามเหย้าของสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจจึงเต็มไปด้วยเหล่าเยาวชนฝีเท้าดีที่ให้ความสนใจเข้ามาร่วมคัดตัวกว่า สามร้อย คน
คือคือคือวันนี้เนี่ยต้องพูดจริงๆว่าเกินความคาดหมายแล้วตอนแรกนัก
เป้าหมาย
คาดว่า ห้าสิบหกสิบ คนแต่จากที่ลงทะเบียนแล้วตอนนี้นี่น่าจะถึง สามร้อย คนนะฮะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยคร่าวๆเนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเราเรามีเวลาดูเด็กน้อยนะเราเราจะเราก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของเอ่อ basic เทคนิคนะความสามารถของน้องแล้วก็เรื่องของ sense ในการเล่นฟุตบอลการเคลื่อนที่ movement ต่างๆอ่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเห็นแววเด็กที่คิดว่า น่าจะน่าจะน่าจะมีความสามารถพอที่จะเล่นเนี่ยเราก็อาจจะมีการคัดให้เหลือสักสี่สิบคนจากสามร้อยคนเนี่ยเพื่อที่จะมามามาร่วมซ้อมกับเราสักอาทิตย์หนึ่งเต็มๆก็คือจะมาเน้นๆเลยเพื่อที่เราจะมาคัด ดูว่าคนไหน เอ่อเหมาะแล้วก็มีความสามารถพอที่จะ ไปเล่นในการแข่งขัน เอฟ เอ Youth Cup ไทยพรีเมียร์ลีกได้เพราะจริงๆแล้วเราคงจะเลือกแค่สิบ สิบห้า ยี่สิบคนไม่เกินนะฮะมันมันดูแค่ความสามารถไม่ได้มันต้องดูเรื่องของทัศนคติแล้วก็ความทุ่มเทในการซ้อมดูถึงอุปนิสัยดูถึงอะไรหลายๆอย่างนะฮะไม่ใช่เฉพาะในในเอ่อในสนามอย่างเดียว
สวัสดีครับ ผมชื่อสิทธิพงษ์ความหมั่นครับ
ชื่อ
ชื่อเล่นดุ๊กครับ
มาจากโรงเรียน
สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับ
อืมแล้วมาคัดตำแหน่งอะไร
ผู้รักษาประตูครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากที่คัดตัวเสร็จแล้วเป็นยังไง
ก็ พอใจกับผลงานก็โอเคครับ
โอเคคิดว่า จะสามารถเข้ามาเป็นทีมเยาวชนของเพื่อนตำรวจได้ไหม
ก็ ขึ้นอยู่กับโค้ชด้วยแต่ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสารัตน์ สอหงส์ครับ ชื่อเล่นชื่อต้นครับ มาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับ มาคัดตำแหน่งปีกซ้ายครับ
แล้วก็เอ่อเตรียมตัวมายังไงบ้างคะก่อนที่จะมาคัดตัว
อ๋อก็ นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็กินอาหารครบห้าหมู่ครับ
แล้ว <laughs> แล้วมั่นใจขนาดไหนคะ
ก็
ว่าจะ
น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายวิรยุทธ์ศรีศาสตร์ชื่อเล่นชื่อเซมครับ มาจากแถวหนองจอกครับ
เออแล้วก็เล่นตำแหน่งอะไร
เล่นตำแหน่งกองหน้าครับ
อืมวันนี้ที่มาคัดตัวมีความมั่นใจมากขนาดไหนคะ
พอพอพอได้ครับ
คิดว่าลงไปเนี่ยจะทำอะไรให้โค้ชเห็นว่าเราสามารถเล่นได้
ต้องเต็มที่ครับ ต้องโชว์ให้เต็มที่ครับ
เป็นศูนย์หน้า
ความสามารถ
ลงไปครั้งนี้กะว่าจะยิงสักกี่ประตูคะ
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
เรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าว่าเราจะได้คัดเลือกเข้ามาอยู่ในสโมสร
ประมาณห้าสิบห้าสิบ ครับผม
การแข่งขัน เอฟ เอ Youth Cup สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ลีกเยาวชนครั้งแรกในประเทศไทย จะเริ่มในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ซึ่งคอลูกหนังชาวไทยจะได้เห็นความสามารถของดาวรุ่งแต่ละสโมสรที่ส่งมาประชันกัน เพื่อชิงความเป็นหนึ่ง และถือเป็นสัญญาณอันดีว่าฟุตบอลลีกของไทยได้รับการพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว